สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะอ่ะอยู่กับสายโหดของเราจ้าปาด ปาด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  งัดต่อใหญ่ปานีไรหรือ ปาด โอ้โหรากไม้อะไรเนาะทุกคนโอ้ยต่ออย่างใหญ่เลยนะคะทุกคนขาคอยดูเถอะ อู้ นิ่งเลยจ้า โกยก่อนท่านโกยก่อนโกยข้างๆก่อนนะครับ เออใจเย็นครับใจเย็นนะครับหัวหน้าครับ อย่าฟาวครับ ป้าจิโท ต่อบักใหญ่เลยพี่น้องค่ะป้าด โอ้นิ่งเลยจ้า ขนาดเจ้าไข่ลานยังนิ่งนะคะ เออ อือหือ เอาเอา เอาเอายังไงเอาแซะเอาเอออ่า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 หัวหน้าจร๊ยนี่ฉลาดไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่งัดเป็นตอใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมแซะเอาเลยจ้า นี่ เอาทีละน้อยทีละน้อย กินน้อยๆหัวหน้ากินน้อยๆอย่ากินเยอะกินเยอะเพราะมันออกมาไม่ได้นะ โอ้โห ดูที่ อะไรเนี่ยทำไมมันแดงจึงขึงเลยดูสิ อุ้ยมาอีกแล้วค่ะเอา คอยดูว่า หัวหน้าจะใช้วิธีการไหนนะคะ จะใช้วิธีการไหนเอาตอตอใหญ่ๆนี่ออกนะ เอาเอา เอ้ย โอ้ โน่ ปาด ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับเรียบร้อย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นค่อยๆนะครับ อ๋อฮะอ๋อฮะ โอ้ว้าว ปาด ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องค่ะคุณน่ะ อ่ะ อ่าสิโต โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวหน้าเดินเลี้ยวมาทางนี้แล้ว นี่นะคะทุกคนค่ะใหญ่มาก นู่นน่ะดูด้วย โอ้ ปาดจิโท ใหญ่โตมากเลยค่ะทุกคนค่ะเอ้า ขยับออกขยับออก อึบอึบ อึบ เอ อ โอ้ มันต่ออย่างค่ะนี่ เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นถามมากะจังมาเคลียร์จ้ะมืออื่นมาเก็บงานกะจังมาเคลียร์
มันแล้วมัน
ป๊าด คุณลองคนเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เด้อนี่
เอาไปได้บ่นี่คือ
<laughs>
เอาไปได้บ่นี่
โอ้
เจ้าขาใหญ่แล้วค่ะ
แมน เอ้ย ใหญ่โตมากเลย
อุ้ยเอาทางอย่างเดียวนี่
อุ้ย เออเฮ็ดดามขวาน <laughs> ดามบักโจ
ปั้นหัวน่ะนะ
โอ้ <laughs> ดามมีดไป <laughs> โอ้ ยังมาท่านเบิร์ดเดี๋ยวมืออื่นมืออื่นจังมาต่อยออกอีกค่ะ นั่นแหละเพราะว่ามันเป็นห้องของมันมานี่แหละเดี๋ยวเพิ่นมาต่อยออกอีก ปาดใหญ่โตมากเลยโอเคค่ะไปตามหัวหน้าจรวยหนูหัวหน้าจรวยเดินไปถึงนู่นแล้วค่ะ เถาแก่ <laughs> เฮียนงมาตามแล้ว ห้าโมงแล้วนะจอย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วได้เวลาเลิกงานแล้วจะแมวจะแมวอยากกลับบ้านแล้วได้เวลาเลิกงานแล้วบ่แม่นสบอยเลยที่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดอันคิดฮอดอีหยังก็ หลายๆท่านบอกว่าน้ำลำไย <laughs> คิดฮอดน้ำลำไยปะนะป้าจิโท จะพึ่งกับหัวตามาเด้อค่ะบ่ได้อยู่อักอยู่นี่เบิดมือเด้เพราะว่าวังเทียงเอาเขาให้เขากินเสร็จแล้วจะพึ่งกับเมื่อบานค่ะแล้วก็เลยจ้างได้ย่างมา อ้วนขี่รถมาวังตอนสี่โมงค่ะ ว่ามาเก็บภาพบรรยากาศการทำงานตอนสิเลิกงานเนาะให้ เอฟ ซี ได้เห็นก็มาตามสัญญาเนาะค่ะเนาะนี่ พี่น้องหลายๆท่านถามมาว่ากล้วยต้นสูงๆนะแม่นต้นนี้หยังกล้วยกล้วยน้ำว้าเด้พี่น้องค่ะกล้วยน้ำว้าแต่พอดีเขาเจ้าปลูกไว้น้ำเอ่อที่ที่มันเป็นดินดินร่วนจังซี่แม่ค่ะทีนี้มันก็งามเอางามเอาเพิ่นแม่ค่ะป๊าดต้นบักสูงบักใหญ่เพิ่นแม่ค่ะ โอ้ เพิ่นปลูกกล้วยน้ำว้าได้โอ้มันอาจจะเป็นพันธุ์ละมั้งเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นกล้วยน้ำว้าแต่พันธุ์อันนั้นพันธุ์อันนี้หรือเปล่าเฮาก็บ่จักเนาะบ่ค่อยเก่งเรื่องกล้วยปานใดค่ะทุกคนค่ะเอ้า หัวตากระย่างไป เดินไป ได้เวลาเมื่อบานแล้ว ได้เวลาเลิกงานแล้ว บายบายแล้ว แม่นอย่างอีกเนาะ บ่มีหยังดอกว่า ไปเดี๋ยวจะเพิ่งสิไปซอยหัวหน้า ยายอันนี้ ขายังเทเลอร์ อ่ะ เตรียมเดิน ย่างขึ้นไปอึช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  เอาอึบ อึบ เอาดีๆเด้อหัวหน้าเด้อเฒ่าแก่อยู่ทางหน้า เฒ่าแก่อยู่ทางหน้านะคะโอ้โห โอ้โห คนนะคนนะคนนะโอ้โห เอาเอาเอาขยับขยับแท็กนิดนึงขยับแท็กนิดนึง อึชโอเค ไปได้ เอา อ๋อพื้นมันไม่เสมอเนาะค่ะดูอะ เสียงแก๊ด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  <laughs> ไปแล้ว นี่นะคะ จอดแล้วหัวหน้าก็ ไปไปเอาเทเลอร์จ้า เป็นยังไงคะหัวหน้า วันนี้ พอใจในผลงานตัวเองไหมคะ พอใจในผลงานตัวเองไหมคะ นี่นะคะทุกคนค่ะนู่นยาวสุดลูกหูลูกตานั่นแหละนู่นโอ้โห ขาไปเนี่ย ปาน สุดจัดเลยเนาะ
ทำสองวัน
อ๋อนี่นะ
อีกสองวัน
จ้ะ เฮียสาได้เข้ามาไหมล่ะ
บ่
เอา
เป็นไปหางานโว้
<laughs> ไปดูงานแล้ววะ สตาร์ทติดไหมเอ่ย เรามาลุ้นกันว่าหัวหน้าจะสตาร์ทติดไหม โอ้ วันนี้ฟลุกมากเลย สตาร์ทติดเฉย บางวันไม่ติดนะคะทุกคนค่ะต้องต้องได้กระตุก อืมต้องเอารถอ่าแมคโครมาค่ะมาดันเนาะ เอออะวันนี้มาคนเดียวก็ยังเฟี้ยวได้อยู่นะจ๊ะทุกคนค่ะนี่ไปกลับบ้านเราแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยงานต่อเนาะพรุ่งนี้เราก็จะมาลุยกันที่เดิมนี่แหละค่ะทุกคนค่ะน่าจะอีกสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะคอยดูว่า เอ่อท่านผู้ว่าจ้างท่านจะว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาติดตามชมกันอีกทีเนาะทุกคนค่ะอันนี้เจ๊พึ่งก็แจ้งข่าวเล่า แจ้งข่าวเล่าแจ้งเออ เล่าข่าว <laughs> โอ๊ยพูดไม่ถูกค่ะทุกคนค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปหน้าเนาะเนาะเจ๊พึ่งก็จะพยายาม เอ่อเก็บภาพ เนาะ แต่ละคลิปแต่ละช็อตเอามาฝาก เอฟ ซี ผู้ที่คอยการทำงานของหัวหน้าจร๊ยสายโหดเนาะ เอาเป็นว่าเจ๊พึ่งก็ จะทำให้ดีที่สุดค่ะเหมือนวันแรกที่เจ๊พึ่งเคยบอก เอฟ ซี หลายๆท่านว่าจะทำให้ดีที่สุดก็ก็ยังรักษามาตรพยายามรักษามาตรฐานเดิมก็คือจะทำให้ดีที่สุดค่ะโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นให้รถเก๋งไปก่อนนะคะหัวหน้าค่ะ รถเก๋งเข้ามาแล้วจ้ะ อ้าว โค้งมาเลยจ้า มาแล้วมาแล้วกลับบ้านเรานะคะ ขณะนี้ก็ ห้าโมง ห้าโมงหน่อยๆ จะได้เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว ไปแล้วไป เรามาช่วยเขาเราต้องเอาบันไดลงให้เขาสิสักครู่ วันนี้ได้กี่ชั่วโมงนะ เราก็จะพาเจ้าไข่ลานกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ นี่มามามา เจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจจ๋ากลับบ้านเราจ้า กลับบ้านเราแล้วนะจ๊ะ เราจะคอยดูรถให้ <laughs> หัวหน้าจร๊ยก่อนนะจ๊ะ มาเลยมาเลยมาเลยแต่บ้านเราเนาะ มาแล้ว อึบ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  มาเลยมาเลย อ่าขึ้นเอง ขึ้นเองลงเอง ไปไหนไปคนเดียว สไตล์หัวหน้าจร๊ยนะคะ นี่แหละค่ะ ของแท้ <laughs> โอ้ย สุดยอด อ่ะ โอเคค่ะ เจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยและเจ้าไข่ลานก็จะบายบายกลับบ้านเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยเจอกันค่ะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ